สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสอนเพลงไลน์แดนซ์เพลงอินเดียนะครับเราสามารถที่จะประยุกต์ใช้กับทุกเพลงที่มีสำเนียงจังหวะเป็นเพลงอินเดียนะครับมีทั้งหมดสี่แปดนะครับเราจะสาธิต ด้านหลังนะครับโดยที่เราจะสาธิตสี่แปดนี้ไปด้านเดียวทั้งหมดโดยที่ไม่เปลี่ยนด้านต่างๆก่อนนะครับให้ให้ผู้เรียนได้ฝึกเท้าก่อนนะครับ แปดที่หนึ่งนะครับการก้าวก้าวขวาเฉียงไปด้านบนนะครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปดต่อไปแปดที่สองนะครับเราจะฝึก ก้าวไปซ้ายขวาก่อนนะครับโดยที่ไม่เปลี่ยนมุมนะครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดต่อไปเท้าแปดที่สามนะครับเป็นการการก้าวเท้าขวาเฉียงไปซ้ายนะครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปดต่อไปแปดที่สี่นะครับเป็นการถัดเท้าไปด้านขวานะครับ หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด นะครับต่อไปจะเต้นติดต่อกันนะครับเฉพาะด้านนี้ก่อนนะครับสาม สี่ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดนะครับต่อไปจะเป็นการ สี่แปดแล้วเปลี่ยนมุมต่างๆนะครับ สาม สี่ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดแล้วเราก็จะเต้นไปด้านนี้นะครับ ทีนี้ก็จะสาธิตการใช้มือไปด้วยนะครับโดยให้คุณครูปูเป็นคนสาธิตมือนะครับผมจะสาธิตเท้านะครับ สาม สี่ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปดแล้วเราก็จะเริ่มด้านนี้นะครับ หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้า หก เจ็ด แปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสอง สามและสี่ ห้าและหก เจ็ดและแปด หนึ่งและสองและสามและสี่ ห้าและหกและเจ็ดและแปด แล้วก็ผู้เรียนก็สามารถประยุกต์ให้เป็นให้ครบสี่ด้านนะครับ สวัสดีครับ